ได้ไหมครับ สวัสดีครับ ผม Nui monogatari นะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้ว วันนี้มาร้าน <coughs> มาคนเดียวด้วย เหงาเลย บอกเลย วันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ พูดกับกล้องคนเดียว งงๆเหมือนกันนะ ก็วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนนี่ เมื่อวานไปเล่นสเก็ต แล้วมันเสีย มันขาดมากแล้ว มันขาดมานานแล้ว เพราะแต่เราเป็นคนแบบ อาจจะไม่ได้ดูมันนะนะ เราไปถามรุ่นพี่ว่ารู้จักกันนี่ไหม หมวกทัก หมวกทัก เขาบอกเฮ้ยอะไรวะ อะไรของมึงว่าหมวกทัก เราบอกไม่รู้เหมือนกันพี่มันอยู่ตรงนี้ เราก็บอกเขาไปบอกอุ้ยเขาเรียกว่า pivot pivot ครับ เออ เราก็อ้าว เออ ได้พี่ pivot ครับ ฉะนั้นเราต้องจำนะ pivot ครับ ไม่งั้นเราไปเรียกหมวกทักนี่เขินเลยนะ จะบอกให้ <coughs> วันนี้ผมจะมาแกะให้ดูก่อน รีวิวให้ดูว่า เนี่ย การที่ผมไม่ได้เล่นสเก็ตมานานแล้ว แต่ว่า truck มันเป็น truck ตัวเก่า นะครับ truck หมายถึงว่า truck เก่าของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย ที่เราไม่ได้เปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เราผมก็มีเปลี่ยนแบบ bushing ด้านใน อ่า มีบ้างนะครับ แต่คราวนี้ปัญหาก็คือว่า ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เนี่ย ไอตัวเนี้ย pivot ครับเนี่ย มันขาดเว้ย เฮ้ย พอมันขาดเนี่ย มันเล่นยากเลย พอมันขาดแล้วมันเล่นยาก ยากไม่พอ ถ้าเรา ถ้าเราช้ามันนะครับ ถ้าเราไหวตัวช้า แม่งจะเป็นรอย อ่ะ ก็เลยแบบ วันนี้ไม่ได้แล้ว เข้าร้านมาเอาของ เพราะว่าอะไหล่พวกเนี้ย มัน มันมีขายนะ แล้วมันก็ไม่ได้แพงด้วย งั้นถ้าเรา เล่นมันจนเราลืมอะครับ ลืมที่จะดูมันอะ มันก็อาจจะเป็นผลต่อทัก ทักก็อาจจะเสียด้วย เพราะอันเนี้ยมันเริ่มกินทักแล้ว มันเริ่มกินทัก มันเริ่มกินทักเห็นไหมครับ โต๊ะเคลื่อนกล้องเคลื่อนหมดเลย เห็นป่าวะ โอเค คราวเนี้ยผมก็ไม่เป็นไร กินไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทักกันว่ากัน แต่วันเนี้ยก็มาใส่หมวกทักก่อน Pivot Cuff ใส่ให้มันดีขึ้น เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย เอาสเก็ตไถไปเนี่ย แม่งเอียงเลย เบี้ยวเลย เราเลยรู้เลยว่า อ๋อ มันไม่ดี มันไม่ มันไม่ดี มันเสีย ฉะนั้น เห็นไหมครับ มันจะแน่นกึกเลย เมื่อวานผมเล่นไม่ได้เลย มันแกว่งตลอดเลย เพราะว่ามันเสียแล้ว คือมันเสียได้อะ ก็วันนี้วิธีการเปลี่ยนมันนะนะ เออ ก็อยากให้เพื่อนๆ ดูด้วย มันอาจจะ พังก็ได้ แต่เราอาจจะไม่ได้สนใจมัน หรือว่าไม่รู้ หรือว่าใครเอาสเก็ตของพี่มาใช้แม่งเก่ากึก บางทีมันอาจจะไม่ได้พังเว้ย ไอตัวพวกเนี้ยมันอาจจะทำให้สเก็ตคุณอะ เลี้ยวเองได้ เพราะว่ามันอาจจะเกิดการชำรุด เพราะว่ามันเก่านะ มันเป็นยางอะครับ อ่ะ งั้น อีกข้างหนึ่ง ผมจะมาสอนวิธีแกะแล้วกันเนาะอีกข้างหนึ่ง จริงมันก็ง่ายเหมือนเดิมแหละ ไม่มีอะไรมากครับ อยากมีแคป ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ มีคลิปอะนะ เฮ้ย อ่ะโอเคฝั่งนี้ไข ไขปกติเลย ผมเป็นคนเล่นเป็นคนเล่น truck นิ่มอยู่ละ ไขออกมา พอไขเสร็จปุ๊บ เอาบูทออกไอเอา bushing ออกมาก่อน ออกมาเสร็จปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันกากอะ เป็นรูเลยอะคือมันนานอะ มันนานอะ แล้วมันทำให้ในเนี้ยผมอะมันมีมีเกิดการเสียหาย คราวเนี้ย pivot เนี่ย pivot cup เนี่ยครับมันก็จะเป็นตัวแค่เนี้ยอ่ะแต่ว่ามันดีเพราะว่ามันเวลามันใส่ใน truck เนี่ยมันทำให้ truck กันแน่น แน่นเลยไม่มีการเคลื่อนเลย นี่คือ <coughs> วิธีการซ่อมของมันนะครับอ่าเผื่อช่วยได้นะครับเผื่อช่วยได้ เผื่อของใครมันรู้สึกว่ามันเลี้ยวเองมันไม่ค่อยดีเลยผมไม่อยากเปลี่ยน truck ตังไม่มีอยากประหยัดเออลองดูดิว่าใช่ไอ้นี้หรือเปล่า ว่ามันมันใช่ตัวนี้หรือเปล่า มันอาจจะเป็นที่ตัวเดียวกันกับผมก็ได้ แล้วมันก็ไม่ได้แพงด้วย คู่หนึ่งก็หลักหลักสิบอะเอางี้ดีกว่า <coughs> อ่า โอเค ส่วนตัวผมเนี่ยใช้ truck ของ Thunder มันก็ใส่ได้พอดีเลยโอ้โหแม่งวันนี้ต้อง มันแน่ จริง เฮ้ยมันดีขึ้นเลยมันดีขึ้นจริงๆครับแล้วมันแน่นเลยพวกพวกเรา ก็โอเคอย่างนั้นไม่มีอะไรแล้วแยกย้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากวิธีการเปลี่ยน pivot cup หรือว่า หมวก truck เหรอไม่เอาอ่ะน่าเกลียด pivot cup ดีกว่า pivot cup มี S ด้วยโอเคครับงั้นฝากกดไลค์เออไม่ใช่ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ